สวัสดีครับ Toiletlab Dev n Scan วันนี้พบกับ สิบ เทคนิคการถ่ายกล้องทอยและกล้องใช้ทิ้งอย่างไรให้ปัง กล้องทอยกล้องใช้แล้วทิ้งจะมีค่า F นะครับหรือว่าค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ เก้า ถึง เอฟ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ focal length อยู่ที่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรครับ ให้แนะนำให้ใส่ฟิล์มที่มี ไอ เอส โอ สูงกว่า สี่ร้อย ขึ้นไปนะครับ วันนี้เลือกเป็นตัวนี้ Fuji Extra สี่ร้อย ที่การใส่ฟิล์มง่ายมากเลย ก็อย่างนี้ปื๊ดให้มันติด พอติดปุ๊บเราหมุนจนกว่ามันจะพับหนึ่งทบนะครับ โอเค พอพับหนึ่งทบปุ๊บเราปิด นะครับ แล้วเราก็ กรอเลย อันนี้ดูว่าหมดหรือไม่หมดนะ ให้ดูที่นี่นะครับ นับจำนวนรูปนะ
A few moments later.
โอเค สุดแล้ว สามสิบหก นะ เทคนิคแรกนะครับ ก็คือกล้องอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะเราก็ต้องใช้การวัดแสง เราต้องมาถ่ายกลางแจ้งเพราะว่ากล้องตัวนี้นะครับมีค่ารูรับแสงอยู่ที่ เก้าถึงสิบเอ็ด นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือชัตเตอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ เอส โอ เมื่อกี้เราใส่ สี่ร้อย เข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองวัดแสงดูกันปึ๊บวัดดูปั๊บ วัดปั๊บได้ ได้ shutter speed เท่ากับ ห้าร้อย ถ้าเกิดเราใช้ shutter speed นะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากกล้องมันเนี่ยถ้าทำให้มันสว่างขึ้นนิดนึงถือว่าถ่ายได้ไม่มืดครับผม เทคนิคที่สองนะครับก็คือกล้องอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่า Fix Focus มันจะมีระยะโฟกัสนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร เพราะฉะนั้นอ่ะให้เราลองวัดดูสักประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรก็ได้ วิธีการวัดนะครับอ่ะนี่คือแบบของเราใช่ไหมปึ๊บเราก็ลองเดินห่างออกจากแบบประมาณสัก สองถึงสาม ก้าวนะอ่ะหนึ่ง สอง สามปึ๊บเราก็จะถ่ายตรงนี้ มันก็จะเป็นระยะที่โฟกัสแน่นอนครับ ดีมากยิ้มนะดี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  เทคนิคที่สามนะครับ ถ้าเราถ่ายย้อนแสงพระอาทิตย์เนี่ยพระอาทิตย์อยู่ตรงโน้นปุ๊บส่องไป ให้เราเปิดแฟลชครับผม ไฟแดงๆจะขึ้นด้านหลังนี้ ข้อที่สี่นะครับก็คือเราไม่ต้องเสียเวลาการโฟกัสเลยเพราะว่ากล้องแบบนี้ถ้าอยู่ในระยะการโฟกัสแล้ว หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยมันสามารถ โฟกัสได้เลยแต่ว่าถ้าไกลกว่านั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะครับ เทคนิคที่ห้านะครับก็คือกล้องตัวนี้นะมันจะเป็นวิวประมาณ ยี่สิบแปดมิลลิเมตรมันจะพอๆกับมือถือเพราะฉะนั้นนะเวลาเราถ่ายวิวอ่ะมันก็จะได้วิวเต็มๆเลยถ่ายง่ายด้วยใครๆก็ใช้ได้ ด้วยความเป็นเลนส์ยี่สิบแปดใช่ไหมเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดเราถ่ายแนวตั้งอ่ะมันจะทำให้คนดูขายาวกว่า นะเดี๋ยวเรามาลองดู ถึงแม้นะครับว่ากล้องใช้แล้วทิ้งหรือกล้องทอยเนี่ยจะมีระยะโฟกัสอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรเนี่ยแต่ว่าด้วยความที่เป็นเลนส์ยี่สิบแปดเนี่ยเราก็สามารถเอามาเซลฟี่กันได้มา เทคนิคที่เจ็ดนะครับกล้องฟิล์มใช้แล้วทิ้งเนี่ยสามารถถ่ายช็อตกระโดดได้ด้วยโอ้เดี๋ยวเรามาลองกันหนึ่ง สองสาม เทคนิคอีกอย่างนะครับก็คือด้วยความที่กล้องไม่ต้องโฟกัสใช่ไหมเวลาเราถ่ายมืดมากๆก็เราเปิดแฟลชอะบางทีอะกล้อง compact แพงๆอะอาจจะโฟกัสไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ว่ากล้องตัวเนี้ยมันโฟกัสได้เราทำให้ดูกัน ปิดไฟ ระยะแฟลชตัวนี้จะได้อยู่ประมาณสองช่วงแขนนะแล้วก็ลองวัดดูอ่ะหนึ่งแขน สองแขนนี่ไกลอย่างนี้เลย ถ้าอยู่ไกลเกินไปมันจะมืดเดี๋ยวเราทำให้ดู ไกลด้วยรู้กันเลยว่ามันจะมืด อ่าเนี่ยเห็นนะถ่ายแล้วเนี่ยมันขึ้นที่ชัตเตอร์สามสิบ สามสิบอย่างเงี้ยก็ถ่ายไม่ได้เพราะว่ากล้องเรามีแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันรับแสงได้ไม่มากพอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดแฟลชนะครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดเราถ่ายไม่สว่างพอหรือว่ายิงแฟลชไกลเกินไปหรือว่าอะไรเงี้ยเราสามารถบอกให้ที่ร้านนะครับทำการ push ฟิล์มของเราได้ก็คือการล้างฟิล์มให้สว่างขึ้นนะครับแนะนำนะครับว่าให้สว่างขึ้นมา หนึ่งถึงสอง stop แล้วแต่สภาพแสงของเรานะครับวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญน้องมีมี่นะครับ ไม่พูดปิด
จบไปแล้วนะคะกับ สิบ เทคนิคการถ่ายกล้องฟิล์มใช้แล้วทิ้งค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย